สี่วันเกิดโดนเทพทำให้รวย เทพหนุนให้รวยเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง ถ้าไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณแต่ถ้าท่านเชื่อ นะครับผมฟังกันสนุกสนาน สี่วันเกิดโดนเทพทำให้รวย เราจะเชื่ออย่างไรเราก็จะเปิดไพ่เสี่ยงทายนั่นเอง นะครับเสี่ยงทายเป็นการสื่ออีกอย่างหนึ่งเหมือนการเล่นผีถ้วยแก้ว การเล่นผีถ้วยแก้วก็เป็นสื่อกับดวงวิญญาณนะครับผมเสี่ยงทายโดยไพ่สื่อกับองค์เทพ องค์เทพหนุนนำดวงชะตาสี่วันเกิดนี้ต้องรวยต้องเฮงต้องปัง ประสบความสำเร็จรวยรวยรวย นะครับดวงชะตาท่านจะรวยหรือไม่รวย เรามาเสี่ยงกันว่ามีวันเกิดของท่านหรือเปล่าไม่ใช่วันเกิดอื่นจะไม่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นการเสี่ยงทาย นะครับผมดูซิว่าสี่วันเกิดนี้มีวันเกิดอะไรบ้าง คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาได้เปรียบคนอื่นเขา บอกได้เลยคนเกิดวันนี้ได้เปรียบคนอื่นเขา ไปไหนก็มีแต่ผู้ใหญ่รักไม่มีผู้ใหญ่เมตตา นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่จะเหมารวมไม่ได้ นะครับต้องมีคนเกลียดบ้างแหละแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคนเกิดวันจันทร์ถ้าดำนายโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีบุญกุศลวาสนามาเยอะ ทางด้านเรื่องเกี่ยวเรื่องความรักเมตตามหานิยมไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา แล้วก็ดวงชะตาก็ถูกจัดตำแหน่งไว้ดี ทำให้มีกุศลวาสนาเจอคนที่ร่ำรวยเป็นคู่ครอง คู่ครองท่านมีบุญกุศลวาสนานะครับสูงส่งอำนาจบารมียิ่งใหญ่ นะครับผมดวงชะตาของเขาร่ำรวยเหนือกว่าท่าน นะครับผมสังเกตได้ดีนะครับผมบุญกุศลวาสนาเขาสูงกว่าท่าน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคู่ครองของท่านจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ดี นะครับผมจากรวยก็กลายเป็นจนก็ได้จากจนก็กลายเป็นรวยก็ได้เพราะฉะนั้นท่านจัดแจงให้ดีครับ นะครับผมควบคุมการงานการเงินความรักให้อยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรือง รวยรวยรวยนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน พุธ ครับไม่ใช่วันเกิดวันอังคารไม่ไม่มีเทพครับมีเหมือนกันนะผมแต่ว่าแข็งหน่อยนะผมก็เลยบอกว่าเทพท่านอาจจะปล่อยให้ท่าน ผจญชะตากับตัวเองตัวของท่านเอง ครับเราเปิดไพ่เสี่ยงทายคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเทพเทวดาหนุนนำดวงชะตาเงินทองไหลมาเทมาหล่นลงมาจากฟ้าโคตรรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปนะครับแต่ถ้าเราเชื่อไปตามไพ่บอกได้เลยว่านี่มันคือดวงเศรษฐีเงินล้าน ครับเทพเทวดาจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจอธุรกิจการงานการเงินที่ใช่ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์ จะทำธุรกิจอันใดจะเจอสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตท่านก็เอามาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนแก้ไขมาเป็นธุรกิจของตัวเอง เพราะฉะนั้นคนเกิดวันนี้นะครับผมเขาเรียกว่าพลิกแพลงเก่งก๊อปปี้เก่ง นะครับผมจัดแจงเก่งนั่นเอง นะครับโชคชะตาเทพเทวดาหนุนนำหนุนดวงให้ท่านรวยอยู่แล้วนะครับผมท่านทำอะไรนิดหน่อยปรับปรุงแก้ไขนะครับเห็นสิ่งคนที่คนอื่นเขาทำนะครับผมท่านเอามาทำให้ดีขึ้นถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ นะครับการที่ทำให้ดีขึ้นไม่ผิดหรอกครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ในศีลธรรมองค์เทพท่านก็ดูท่านอยู่ นะครับถ้าท่านอยู่ในศีลธรรมทำคุณงามความดีแล้วปรับปรุงแก้ไขนะครับรวบรวมแต่สิ่งดีงาม เทพจะหนุนนำทำให้ท่านรวยขึ้นมาทันทีทันใด เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแม้กระทั่งความรักก็ต้องดัดแปลง นะครับจัดแจงลักษณะท่าทางคนรักก็ชอบ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเขาเรียกว่านะครับจัดสรรมาเรียบร้อย องค์เทพหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรวย จัดสรรมาด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ท่านเกิดมาท่านก็ลำบากนะครับมันไม่ใช่มีอะไรง่ายๆเพราะว่าการเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทางโลกของมนุษย์เนี่ย มันยากกว่าจะสำเร็จ นะเป็นหมอกว่าจะจบ นะครับ นะครับแล้วก็ท่านรวยแปลว่าไม่ไม่แปลกเลย นะครับคนที่เป็นแบบนี้มันถือว่าไม่แปลกเลย ท่านจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองไม่แปลกเลย นะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ไม่แปลกนะครับแล้วใครจะมาอิจฉาท่าน ก็ท่านทำด้วยตัวของท่านเองแล้วจะทำไมล่ะก็เราขยันของเราเองนี่คือดวงชะตาของท่านครับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งท่านอาจจะต้องพลิกแพลงเพราะว่าดวงชะตาท่านองค์เทพท่านหนุนแต่ว่ายังไงให้ตรงไปตรงมาครับแต่ตอนการตรงไปตรงมามันก็ต้องนะครับการชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมปัญหาสารพัดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเทพจะหนุนนำให้ท่านรวยท่านจะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวัง ดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมสังเกตโชคชะตาช่วงชะตาช่วงนี้องค์เทพทางด้านใดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่าน้ำ รู้สึกด้วยตัวท่านเองครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแบบไหนล่ะนะครับหรือว่าเราจะอยู่แบบ คู่ๆครับได้ทั้งน้ำได้ทั้งไฟ ดินน้ำลมไฟ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จ นับดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจริงๆด้วยบุญกุศล คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ด้วยตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตอนเด็กก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วทำอะไรก็เรียบง่ายเหมือนผู้มีบุญมาเกิดแต่ว่าตอนวัยรุ่นกลับจะต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากเหมือนกับนางฟ้าตกสวรรค์ ท่านควรที่จะต้อง ฮึดสู้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะครับจากรวยกลายเป็นจน จากจนก็กลับมารวยอีกครั้งได้ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเทพเทวดาจะหนุนดวงชะตาให้ท่านประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต่อเมื่อท่านเจอคนรักรักแรกที่ทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความประสบความสำเร็จเราจะเชื่อไปตามโชคชะตาว่าโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องออกเดินทางไกล พูดคุยเจรจาต่อรองถึงจะได้เงินก้อนใหญ่ถ้าหลบอยู่ในรูไม่กล้าไปต่อรองจะไม่ได้เงิน นะผมท่านจะต้องกล้าเปลี่ยนแปลงพัฒนาพลิกผันเปลี่ยนแปลงทำให้ดวงชะตาเปิดด้วยตัวท่านเองเพราะว่าตกตำแหน่งตัวท่านเอง นะครับดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ตกตำแหน่งตัวท่านเองจะต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปร้องกระจองงอแงขอความช่วยเหลือจากใครไม่มีใครช่วยท่านครับ ท่านช่วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานที่ท่านไม่กล้าออกไปขาย นะผมทำยังไงก็ได้ออกไปให้มันได้เงินและดวงชะตาต้องเปิดนะผมท่านจะเป็นรับราชการหรือจะทำสิ่งใดท่านจะต้องยืนหยัดและออกไปทำในสิ่งที่ท่านอยากทำความสุขความเจริญความรุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเมื่อท่านมีไอเดียใหม่ๆเท่านั้น ถ้าทำอะไรเดิมๆจะไม่ได้สมหวังดังใจหมาย เพราะฉะนั้นการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนานะครับองค์เทพด้านไฟกับด้านน้ำท่านเลือกเอาท่านจะเลือกแบบไหน ถ้าท่านเลื่อนเลือกถูกนะครับผมท่านอาจจะอยู่ร่มเย็นเป็นสบายสบายใช้ชีวิตแบบสบายครับไม่ต้องเร่งรีบ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมช่องเทพหนุนดวงรวย อย่าลืมกดไลค์นะครับสวัสดีครับ